สวัสดีครับคุณผู้ชม การกลับมาสนับสนุนด้านอาวุธทางทหารของสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้น หลังจากที่วลาดิเมียร์ปูตินมีท่าทีไม่จริงจังในการเจรจา แม้จะมีการเจรจาเกิดขึ้นจากผู้แทนของทั้งฝ่ายรัสเซียและยูเครนผ่านมาถึง2ครั้งที่ตุรกี แต่ก็ไม่มีอะไรคืบหน้ามาก ซึ่งก่อนการเจรจารอบที่ 3 จะเกิดขึ้น ก็เกิดเหตุการณ์เซอร์ไพรส์ช็อกฝ่ายรัสเซีย โดยการตอบโต้ด้วยฝูงโดรนต่อสนามบินทางยุทธศาสตร์ทำให้รัสเซียทำการตอบโต้ด้วยขีปนาวุธและโดรนจำนวนมาก ซึ่งฝ่ายยูเครนก็ตอบโต้กลับโดยไม่ลดละเช่นกัน โดยการโจมตีจากทั้งสองฝ่าย แม้ในขณะนี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ครับ ซึ่งรัสเซียจะเน้นการโจมตีด้วยขีปนาวุธประสานกับการโจมตีด้วยโดรน ขณะที่ฝ่ายยูเครนเน้นการโจมตีด้วยโดรน และเริ่มมีการเปิดใช้ยุทธวิธีครองอากาศครับ ซึ่งการครองอากาศจำเป็นต้องทำภารกิจ SEAD หรือ Suppression of Enemy Air Defense หรือการปราบปรามระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู โดยมีรายงานครับเมื่อวันที่ 8 มิถุนายนครับว่า ยูเครนได้ใช้โดรน FPV โจมตีระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซียได้ โดยเจ้าหน้าที่จากกรมทหารอากาศยานไร้คนขับที่ 14 ได้เผยแพร่ภาพคลิปวิดีโอ การทำลายระบบป้องกันทางอากาศแบบบัค M3 ของรัสเซีย ซึ่งเป็นระบบป้องกันทางอากาศระยะกลางทันสมัยของรัสเซีย โดยสามารถสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศได้ในระยะไกลถึง 70 กิโลเมตร ซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อโจมตีเครื่องบินขีปนาวุธร่อนและโดรน และยังสามารถโจมตีภัยคุกคามบนพื้นดิน หรือในทะเลได้อีกด้วย การควานหาระบบป้องกันทางอากาศของรัสเซียเพื่อทำลายยังได้รับการสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาได้มอบขีปนาวุธแบบ AGM-88 HARM ที่อาศัยคลื่นเรดาร์ของศัตรูในการตรวจจับเป้าหมาย ซึ่งการนำเอาอาวุธของสหรัฐอเมริกามาติดตั้งกับเครื่องบินยุคโซเวียตนั้น เป็นเรื่องที่ท้าทายมากครับ เพื่อให้Su-27 สามารถยิง HARM ได้ ยูเครนติดตั้ง interface ที่เข้ากันได้กับนาโต้ให้กับเครื่องบิน หรืออาจเป็นระบบบนแท็บเล็ตหรือฝักภายนอก เพื่อเชื่อมต่อช่องว่างระหว่างอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของโซเวียต และอาวุธของชาติตะวันตก การปรับเปลี่ยนนี้แม้จะเป็นนวัตกรรมใหม่ แต่ก็ต้องมีการประสานงานที่แม่นยำ เนื่องจากเรดาร์และระบบอากาศยานของSu-27 ไม่เข้ากันได้กับข้อกำหนดการกำหนดเป้าหมายของ HARM ปฏิบัติการดังกล่าวแสดงให้เห็นถึงความชำนาญที่เพิ่มขึ้นของยูเครน ในการปราบปรามระบบป้องกันทางอากาศของศัตรู ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่เรียกว่า SEAD เครื่องบินSu-27 อาจบินในระยะต่ำเพื่อหลบเลี่ยงเรดาร์ของรัสเซีย โดยอาศัยข้อมูลข่าวกรองแบบเรียลไทม์เพื่อค้นหาเป้าหมาย ซึ่งข้อมูลข่าวกรองที่ส่งตรงไปถึงห้องนักบิน และหน่วยปฏิบัติการโดรน FPV ภาคพื้นดินของยูเครน คาดว่า พวกเขาได้รับการติดต่อสื่อสารจากเครื่องบิน AWACS 340 โดยเครื่องบินลำดังกล่าวติดตั้งเรดาร์แบบ ASC 890 ซึ่งสามารถตรวจจับเป้าหมายทางอากาศทางทะเล และทางภาคพื้นได้ราว 400 กิโลเมตร โดยสวีเดนเข้าเป็นสมาชิกนาโตและติด Link 16 ของนาโตเข้ากับเครื่องบิน AWACS ดังกล่าว แต่ทว่าเครื่อง Su-27 ของยูเครนไม่ได้มี Link 16 ติดตั้ง ทางเลือกของยูเครนอาจเป็นการติดตั้งลิงก์ของตัวเองเข้ากับเครื่อง SAAB 340 ซึ่งในอดีตไทยเราก็เคยได้รับ Link T หรือ Link RTN จาก SAAB ซึ่ง SAAB พัฒนาและถือลิขสิทธิ์อยู่ ตอนไทยซื้อกริปเพน CD เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว กองทัพอากาศไทยได้สิทธิ์ในการใช้งานและพัฒนา Data Link ซึ่งถูกเรียกว่า Link T และเมื่อกองทัพเรือไทยจัดหาระบบอำนวยการรบของ SAAB ไปติดตั้ง ก็จัดหา Data Link ไปด้วย ซึ่งเรียกว่า Link RTN ซึ่งสาเหตุที่เรียกต่างกัน เพราะจะได้เป็นผลงานของใครของมัน ทั้งที่จริงๆ แล้วก็เป็นระบบเดียวกัน แต่ทั้งหมด SAAB ยังคงถือลิขสิทธิ์อยู่ นั่นหมายถึงไทยสามารถปรับปรุงแก้ไขอะไรได้ตามที่ต้องการและกำหนดในเงื่อนไขของสัญญา แต่ไม่ใช่เจ้าของโดยแท้จริง เพราะสิทธิ์การใช้และสิทธิ์การพัฒนาแตกต่างจากลิขสิทธิ์ และความเป็นเจ้าของซึ่ง SAAB ยังถืออยู่ แต่อย่างไรก็ตาม การใช้ Link RTN นั้น ไทยถือตัวเข้ารหัสเองเป็น network ของตัวเอง สามารถพัฒนาต่อได้ภายใต้เงื่อนไข ซึ่งแตกต่างจาก Link 11 Link 16 Link 22 ของนาโตที่แม้ไทยจะได้สิทธิ์การใช้ แต่ตัวเข้ารหัสต้องมีประเทศในกลุ่มนาโตเป็นผู้ควบคุม ดังนั้นการใช้ Link T และ Link RTN จะทำให้ไทยควบคุมการใช้งานได้มากกว่าลิงก์ของนาโตแน่นอน ถือเป็นตัวเลือกที่อิสระกว่า แต่ก็แลกมาด้วยการที่ไทยจะปฏิบัติการร่วมกับชาติอื่นได้ยาก เนื่องจากการไม่เข้ากันของ Link T Link RTN กับ Link 16 ที่เป็นของชาตินาโต หากมีเหตุสู้รบกัน การเข้ากันของระบบนาโตกับของไทยจึงเข้ากันได้ยาก นั่นทำให้กลุ่มประเทศนาโตสามารถช่วยเหลือไทยได้ยากขึ้นด้วย ซึ่งจุดนี้คาดว่ายูเครนก็คงประสบปัญหาเดียวกัน นั่นทำให้พวกเขาตัดสินใจซื้อ Link 16 ของนาโตเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคม เพื่อขจัดปัญหา อย่างไรก็ตาม การมีลิงก์ของตนเองของยูเครนก็มีความจำเป็น ดังเช่นกรณีการบูรณาการเครื่องบินรบ และอาวุธยุทโธปกรณ์จากยุคโซเวียตเข้ากับระบบลิงก์ของนาโตทำให้ยูเครนผลิตและพัฒนาเครือข่ายของตนเองขึ้นมาที่เรียกว่า Delta Link ระบบดังกล่าวเป็นระบบบริหารจัดการสนามรบของยูเครน ระบบนี้ผู้ใช้สามารถยืนยันติดตามตำแหน่งของกำลังฝ่ายพันธมิตรและศัตรูได้โดยใช้แผนที่ดิจิตัลแบบเรียลไทม์มีการบูรณาการเซ็นเซอร์เรดาร์และฟีดโดรนผสมผสานเข้าด้วยกัน กรกฎาคมปีที่แล้ว ระบบเดลต้าได้ผ่านมาตรฐานความปลอดภัยการรับส่งข้อมูลของนาโต มันมีความสามารถที่สำคัญ 5 อย่างคือ 1. Delta Monitor เป็นเครื่องมือสำหรับการรวบรวมประมวลผล และแสดงข้อมูลเกี่ยวกับกองกำลังของศัตรู ประสานงานกองกำลังป้องกัน และให้การรับรู้สถานการณ์ตามมาตรฐานของนาโต 2. องค์ประกอบเป็นผู้ส่งสารที่ปลอดภัยสำหรับการโต้ตอบระหว่างผู้ป้องกัน และการประสานงานกับหน่วยงานอื่น 3. เวซ่าแพลตฟอร์มวิเคราะห์วิดีโอที่สตรีมจากภาพสดจากโดรน 4. Target Hub โมดูลการประสานงานการควบคุมการยิงที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถกำหนด และแลกเปลี่ยนเป้าหมายผ่านแผนที่ดิจิตอลและ 5. Mission Control โมดูลที่เพิ่มเข้ามาใหม่ล่าสุด ซึ่งจะช่วยให้ผู้ควบคุมโดรน และศูนย์บัญชาการระดับสูง สามารถกำหนดโซน วางแผนเส้นทางการบิน และประสานงานภารกิจกับหน่วยสงครามอิเล็กทรอนิกส์และป้องกันภัยทางอากาศได้อย่างมีประสิทธิภาพ พันเอกเยลิซาเวตา เบียโก นักพัฒนาอาวุโสของเดลต้าและเจ้าหน้าที่จากศูนย์นวัตกรรมของกระทรวงกลาโหมของยูเครนกล่าวว่า เราสร้างโมดูลที่ไม่เคยมีมาก่อนในระบบของนาโต้นั่นเป็นเพราะว่าไม่มีใครเคยสู้รบในสงครามที่ก้าวหน้าทางเทคโนโลยีขนาดนี้ในดินแดนของตนเอง ไม่มีใครเคยจัดการกับสงครามโดรนในระดับนี้ หรือต้องวางแผนปฏิบัติการและจัดการโดรนเหมือนที่เราทำเดลต้าได้รับการพัฒนาโดยศูนย์นวัตกรรม และพัฒนาเทคโนโลยีการป้องกันประเทศของยูเครน และได้รับการติดตั้งอย่างเป็นทางการในภาคการป้องกันประเทศ และความปลอดภัยของประเทศในเดือนสิงหาคม กองทัพเรือยูเครนได้เข้าร่วมการฝึกซ้อมรบที่ใหญ่ที่สุดของนาโตที่เกี่ยวข้องกับระบบไร้คนขับ ในปฏิบัติการทางทะเลที่ชื่อ Left Smart 24 ซึ่งเป็นครั้งแรกตามข้อมูลของกระทรวงกลาโหมยูเครนกองกำลังยูเครนใช้ระบบการต่อสู้เดลต้าเพื่อประสานงานยานบินไร้คนขับทั้งทางอากาศ ทางภาคพื้นดิน ทางทะเล และใต้น้ำมากกว่า 50 ลำ ในระหว่างการฝึกซ้อม ว่ากันว่าระบบเดลต้ากำลังถูกส่งออกไปยังชาติพันธมิตรที่ไม่เปิดเผย มันอาจถูกพัฒนาแข่งกับระบบ C จัหรือ C2 ของสหรัฐอเมริกาด้วยซ้ำ นั่นทำให้การบูรณาการ link 16 ที่ยูเครนเพิ่งซื้อเข้ามากับระบบเดลต้ามันกำลังพิสูจน์ตัวเองในสนามรบจริงที่หลายชาติต่างจับตามองครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ